สวัสดีค่ะ พบกับแผนกพระคัมภีร์ฝ่ายงานอภิบาลอัครสังฆมณฑลกรุงเทพ ในคลิปวิดีทัศน์หัวข้อ พระวาจาบันดาลชีวิต ซึ่งจัดทำขึ้นเป็นตอนแรกในวันนี้นะคะ ก่อนอื่นขอต้อนรับผู้ร่วมรายการทั้งสองท่าน คือคุณครูทัศนีมธุรสุวรรณ เจ้าหน้าที่แผนกพระคัมภีร์และพิธีกรร่วมในวันนี้ค่ะ และคุณอันนาบรรทมศรีมุกดา คริสตชนและสมาชิกวิถีชุมชนวัดพระเยซูเจ้าเสด็จขึ้นสวรรค์ผู้ร่วมรายการค่ะ เนื่องจากวันนี้เป็นตอนแรกที่เริ่มจัดทำคลิปวิดีทัศน์หัวข้อพระวาจาบันดาลชีวิต จึงขอเรียนเชิญคุณครูทัศนีได้กล่าวถึงความเป็นมาของการจัดทำโครงการสักเล็กน้อย
เนื่องจากในปีนี้เป็นปีพระวาจาของพระเจ้า ซึ่งสหพันธ์พระคัมภีร์คาทอลิกโลกได้เสนอให้เป็นปีพระวาจาของพระเจ้า ปีคริสต์ศักราช 2020 ในโอกาสที่ครบ 50 ปีของสหพันธ์พระคัมภีร์คาทอลิกโลก และก็ครบ 1,600 ปี มรณกรรมของนักบุญเยโรม ผู้แปลพระคัมภีร์ คนสำคัญนะคะ เพื่อทำให้พระคัมภีร์เนี่ยเข้าใจง่ายขึ้นและเป็นภาษาธรรมดาที่ ชาวบ้านสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ จึงเป็นสองเหตุการณ์ที่สหพันธ์พระคัมภีร์คาทอลิกโลกเนี่ย ได้ประชุมกันโดยคณะกรรมการบริหารของสหพันธ์ โดยมีพระคาร์ดินัลหลุยส์อันโตนิโอตาเกร ซึ่งท่านเป็นประธานสหพันธ์ณเวลานั้น ได้เสนอให้วันที่ 1 ธันวาคม คริสต์ศักราช 2019 ถึง 30 กันยายน คริสต์ศักราช 2020 เป็นปีพระวาจาของพระเจ้านะคะ ดังนั้น ในวันนี้นะคะ แผนกพระคัมภีร์ฝ่ายงานอภิบาลนะคะ สังฆมณฑลกรุงเทพ ก็จึงมีแนวคิดว่าอยากจัดทำคลิปวิดีโอสั้นๆ เพื่อสัมภาษณ์บุคคลนะคะ ที่ดำเนินชีวิตตามพระวาจาและก็ปฏิบัติตามพระวาจานะคะ โดยใช้ชื่อหัวข้อว่าพระวาจาบันดาลชีวิตค่ะ ในโอกาสปีพระวาจานี้นะคะ เพราะฉะนั้นแบบอย่างและก็กิจกรรมต่างๆที่บุคคลคนหนึ่งที่ดำเนินชีวิตตามพระวาจาแล้ว ได้ปฏิบัติและใช้ในชีวิตของเราเนี่ยทางแผนกพระคัมภีร์ก็อยากทำคลิปวิดีโอสั้นๆ เพื่อเป็นการ แบ่งปันชีวิตของคริสตชนนะคะ
ในวันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่ทางแผนกพระคัมภีร์ได้สัมภาษณ์คุณอันนาบรรทมศรีมุกดา ซึ่งเป็นคลิปแรกของโครงการพระวาจาบันดาลชีวิต จึงขอเรียนเชิญคุณครูทัศนีเป็นผู้สัมภาษณ์ด้วยค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ ขอให้คุณบรรทมได้แนะนำตัวสักเล็กน้อยนะคะ
อันนา บรรทม ศรีมุกดา อยู่ที่บ้านเกิดอยู่ที่พังโคน อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร วัดนักบุญเทเรซา พังโคน
ค่ะ แล้วย้ายมาอยู่ที่วัดพระเยซูเจ้าเสด็จขึ้นสวรรค์เนี่ย 18 ปีเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ทราบว่าตั้งแต่แรกเนี่ยคุณบรรทมไม่ได้เป็น คาทอลิกนะคะ แล้วเข้ามาเป็นคาทอลิกหรือเป็นคริสตชนเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
แต่งงานพ.ศ. 25 ค่ะ
2525 นะค่ะ
ค่ะ แล้วก็เข้ามาเรียนคำสอน รับศีลล้างบาป
ค่ะ
กับพระคุณเจ้า คาย
พระคุณเจ้าคายแสนทนอ่อนนะค่ะ
ค่ะ
ต่อจากนั้นก็ได้เข้าพิธีแต่งงาน
ได้เข้าพิธีแต่งงาน
ค่ะ
ทางศาสนา
คริสต์นะ
คริสต์ค่ะ
ค่ะ สามีชื่ออะไรนะคะ
วิรัตศรีมุกดาค่ะ
ค่ะ คุณวิรัตศรีมุกดานะคะ ค่ะ อันนี้ทราบว่าประสบการณ์ชีวิตของคุณบรรทมเนี่ย ครั้งหนึ่งเคยเจ็บป่วยหนักมากนะคะ แล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยก็หายดี แล้วก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ ก็อยากทราบว่า ก่อนที่คุณบรรทมจะมาสนใจการอ่านพระวาจา อ่านพระคัมภีร์ แล้วก็แบ่งปันพระวาจาของพระเจ้าเนี่ย กับสมาชิก BC เนี่ยทำให้ ชีวิตของคุณบรรทมเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะคะ
มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นเยอะค่ะคุณครู คือพอเราได้เข้ามาในกลุ่ม BEC พระวาจาตรงนี้ มาเห็นคุณครู มาเห็นเพื่อน มาเห็นคุณพ่อ มาเห็นหลายๆคน พอเราได้ มาอ่านแล้วได้มาแบ่งปัน เรามีความรู้สึกว่า เราเดินมาถูกทางแล้ว ชอบมาก และก็ได้ทำแบบอย่าง และพอได้อ่านแล้วก็เอาไปปฏิบัติตามเหมือนกับว่าไปพูดให้แฟนฟัง ลูกให้ ลูกฟัง และก็คือว่ามันมีความสุขในใจลึกๆที่อธิบายไม่ค่อยได้ ประทับใจที่
ที่
เราได้ อ่าน เราได้เข้าใจ เราได้หลายๆอย่างเข้ามาในชีวิต เราได้ปรับปรุงแก้ไขในตัวเอง ที่ว่าพระวาจาเนี่ย ก็เหมือนกับเป็นกระจกเนาะ ส่องให้เราเห็นแสงสว่าง
ค่ะ
ประทับใจมากตรงนี้ค่ะ
ค่ะ คุณบรรทมได้เชื้อเชิญคนอื่นมาอ่านพระวาจาแบบ กลุ่ม BC อย่างเงี้ย คุณบรรทมอยากเชื้อเชิญ อย่างไรบ้างคะ
ก็อยากเชื้อเชิญชาวคริสต์ทุกคนนะคะ ให้หันมา ศึกษาพระวาจา เหมือนคุณบรรทมเข้ามาเขาก็ถาม เขาก็บอกว่า เข้าไปเถอะ เข้าไปเองจะรู้ เขาพูดแค่เนี้ย เขาไม่อธิบายเลย เขาก็บอกว่าเข้าไปเถอะ ชวนเข้าไปด้วยกันนะ เขาพูดที่เขาชวนเข้ามา แต่พอเราเข้ามาแล้ว มันเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้ มันทำให้เรามีความสุข เราไม่ฝักใฝ่ใน ว่าเราจะไปหาความสุขโลกหน้าน่ะ มันหาความสุขในโลกนี้ได้ คือเรารู้จักแบ่งปัน รู้จักการให้ รู้จักการ สมมติเราเป็นคนโมโหแล้วก็อ่อนลง รู้จักมีแต่คิดบวก จะไม่คิดลบอะไรก็ขอพระ มีอะไรก็พระ แนวทางของเราก็คือสันติสุขในใจมากที่สุดที่ได้รับ
ค่ะดีมากเลยนะคะ <laughs> ค่ะเพราะฉะนั้นพระวาจาก็บันดาลชีวิตของเรานะในเบื้องต้นคือชีวิตของเราก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก่อนที่จะไปถึงผู้อื่นนะคะ
ค่ะ
การที่ได้รับพระพรพระหฤทัยสถานจากพระเจ้าแล้วเนี่ยก็ทำให้มีชีวิตใหม่นะมีชีวิตใหม่แล้วก็
ค่ะ
รักรับใช้พระเจ้านะคะ
ค่ะ
ขอเชิญคุณบรรทมนะคะได้กล่าวอะไรเล็กน้อยเกี่ยวกับ การอ่านพระวาจาของพระเจ้าแล้วก็แรงบันดาลใจต่างๆในการดำเนินชีวิตแล้วก็เพื่อที่จะเชื้อเชิญคนอื่นคริสตชนคนอื่นเนี่ยได้ดำเนินชีวิตด้วยพระวาจาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ขอเชิญค่ะ
ค่ะ ก็อยากจะกล่าวกับสัตบุรุษทุกคนนะคะ ที่ เรา ขอให้ทุกคนเข้ามาศึกษาเรียนรู้กับพระวาจา แล้วมันเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเรามันได้ดีค่ะ แล้วก็จะมีความสุขอย่างลึกๆ ถ้าถามคนอื่นก็ตอบไม่ได้หรอก ถ้าเราจะไปตอบก็ไม่ได้ แต่ต้องเข้ามาเองค่ะ จะได้ศึกษาจะได้เรียนรู้ตรงเนี้ย ว่ามันเป็นมหัศจรรย์จริงๆ มันเป็น ขุมทรัพย์แห่งชีวิตจริงๆค่ะ ที่พระได้ประทานให้พวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณในนามของแผนกพระคัมภีร์นะคะที่ ได้ร่วมในคลิปแรกกับเรานะคะในการสัมภาษณ์บุคคลที่ดำเนินชีวิตด้วยพระวาจาของพระเจ้านะคะ ทางแผนกก็มอบของที่ระลึกอันนี้เป็นหนังสือคำสอน คาทอลิกสำหรับเด็กนะคะสามารถ แบ่งปันกับหลานๆนะคะในครอบครัวได้นะคะอันนี้ก็เป็นบทภาวนาปีพระวาจาของพระเจ้าก็มอบไว้นะคะส่วนอันนี้ก็จะเป็นถุงผ้าปีพระวาจาของพระเจ้านะค่ะก็มอบให้กับคุณบรรทมและครอบครัว
ค่ะในโอกาสนี้ขอขอบคุณคุณครูทัศนีเป็นอย่างมากที่ได้ทำหน้าที่พิธีกรช่วยการสัมภาษณ์ในวันนี้นะคะ แล้วก็แผนกพระคัมภีร์ขอขอบคุณคุณอันนาบรรทมศรีมุกดาคริสตชนและสมาชิกวิถีชุมชนวัดพระเยซูเจ้าเสด็จขึ้นสวรรค์เป็นพิเศษที่ได้มาแบ่งปันในรายการพระวาจาบันดาลชีวิตด้วยค่ะ พบกับคลิปวิดีทัศน์พระวาจาบันดาลชีวิตในตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ